เนี่ยครับตัวนี้ต้องบอกว่าทำให้ผมต้องต้องทึ่งกับระบบระบบที่เฮียศรีกรุงคิดขึ้นมาแม้ผมจะไม่ได้ทำงานเจ็ดปีที่ผ่านมาทำบ้างไม่ทำบ้างแต่มีผลิตผลของเราบางบางคนนะที่เขาไปต่อ นะครับผมเข้ามาสมัครก็สมัครต่ออายุสัญญาครับปกติครับสองร้อยบาท ก็กลับมาเริ่มกลับเริ่มมาทำทีมกลับเริ่มมาสร้างทีมนะครับถามว่าเชื่อไหมครับว่าเฮ้ยตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับค่าแนะนำ สายงานเนี่ยมันทำให้ผมเปลี่ยนได้ว่า ระบบเนี่ยเก็บ เก็บค่าแนะนำพวกนี้ ที่มีทีมงานเราที่ไปต่อเนี่ยเก็บไว้เราทุกบาททุกสตางค์นะครับต้องบอกบริษัทไม่เคยทิ้งเราแต่รอเราที่กลับมารับผลประโยชน์เราเท่านั้นเองครับผมเข้ามาให้หนึ่งเดือนครับเดือนต่อมานะครับวันที่สิบเนี่ย วันที่สิบมิถุนายนจำได้ มีค่าสายงานเนี่ยค่าค่าแนะนำค่าสายงานโอนเข้ามา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ นั่นมันคือเจ็ดปีที่ผ่านมา เออนี่บอกว่าเออตรงเนี้ยเรามองว่า เออเราอะอาจจะไม่ได้สนใจมันเราทำอาจโดยที่ไม่รู้อะไรแล้ววันนี้นะครับถ้าวันนี้ถ้าเรากลับมาลุยกันมาจริงๆจากห้าคนวันนั้นแล้วไปต่อแค่สองคนแล้ววันนี้เรามีโอกาสมากกว่านี้เราจะสร้างสมาชิกเท่าไหร่แล้วครับสักหนึ่งร้อยคนห้าร้อยคนหรือ หนึ่งพัน คนแล้วครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดได้ว่าเฮ้ย นี่แหละคือคำตอบว่า มันน่าจะลุยต่อในเส้นทางนี้